เพื่อนบาพี่น้องไพ่บาเมืองเล่าเสาเสาเด้อ,อยาผ่าวว่าพี่น้องมั่นสิโคบบาดดาหมักแต่งสร้างหน่วยปลายสบายดีท่านผู้ฟังสำหรับมณีบาไพอวอนมาเอาบรรยากาศพี่นอ้องอ่าตรงหน้าของบาไพอวอนมาให้เบิ้งพี่น้องมาเหยียบมะมส้มก็คือตรงหน้าที่สวยสุดง,งามเขี้ยวเป็นตะออนพี่น้อง แต่สีได้แต่เขา่ากำลังสีซุกพี่น้องสำหรับหน้าบา,บาเพลวอนแมนหน้าที่ปอดออแกนิกพี่น้องปอดสารเคมีเนี่เจากว่าปีนี้เงินสีใสปุ๋ยกับบอมีพี่น้องก็ได้เอาบรรยากาศอ่าทงหน้าอากาศสีอบเอาจากหน่อยหนึ่งพี่น้องสำหรับมือนีถือว่าอากาศอบเอาแห้งพอสมควรสำหรับ นาพือว่ามาเบิงเขาแล้วหว่วงงามดีพี่น้องเขียวงามสุดยอดด้วยบรรยากาศสําหรับมือนี้แต่ท,ทันผู้ฟังแต่ละมองแต่ละบอลเกีียวเขาแล้วโบโอทั้งนั้นถ้าว่าเกี่ยวแล้วเรามาเกี่ยวเขาซอยบอไพบอดเดอ้อเนื่องจากว่าทั้งนี้เขายาง